iPhone 17 Pro และ สิบเจ็ด Pro Max กล้องดีตอน DxOMark กลายเป็นหัวข้อที่รับความสนใจมากๆล่าสุด มาดูว่ามันมีอะไรดีขนาดไหน และมันจะเป็นตัวเลือกที่ดีหรือไม่บ้าง อย่าลืมติดตามอ่านไปจนจบนะครับ DxOMark เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อเสียงในการวัดคุณภาพกล้องของมือถือแต่มันก็มีคนเชื่อถือ และคนไม่เชื่อถืออยู่ด้วยกันทางเว็บไซต์ ได้ทดสอบ iPhone 17 Pro และได้คะแนนรวม หนึ่งร้อยหกสิบแปด คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนสูงพอสมควร และแซงมือถือที่มีกล้องดีอย่าง vivo เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์ Ultra แบบรถจมูกเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น DxOMark กล่าวอะไรเกี่ยวกับ iPhone 17 Pro นั้น คะแนนสูงของมันมาจากด้านที่ไหน มาดูกันเลย คะแนนสูงของ iPhone 17 Pro มาจากด้านที่มันเป็นเจ้าของระบบนิเวศวิดีโอที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งมันได้คะแนน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนที่ครองอันดับหนึ่งของโลก มันมีความสมบูรณ์แบบในทุกมิติทั้งกันสั่นที่นิ่งสนิทเหมือนใช้ gimbal Dynamic Range ที่กว้างจนเก็บรายละเอียดได้ครบแม้ถ่าย ในที่ซับซ้อนและสีสัน เป็นธรรมชาติ และแม่นยำในทุกเลนส์และสภาพแสง ซึ่งเป็นปัญหาที่สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ยังแก้ไม่ตก มันไม่ใช่แค่มือถือที่ถ่ายวิดีโอได้แต่มันคือกล้องวิดีโอที่โทรศัพท์ได้มันเป็นเครื่องมือสร้างสรรค์คอนเทนต์ระดับโปรดักชันที่น่าเชื่อถือที่สุด ในตลาดมันไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์แต่มันเป็น สมอง ที่ฉลาดขึ้นอย่างก้าวกระโดด มันไม่ได้มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ที่สุด หรือเลนส์ที่ซับซ้อนที่สุดเสมอไปแต่มันมีผลลัพธ์ที่ได้จากฮาร์ดแวร์เหล่านั้น ซึ่งมีฮีโร่หลังม่านที่ชื่อว่า Computational Photography ที่ขับเคลื่อนโดยชิป เอ สิบเก้า Pro ที่สามารถทำได้ตั้งแต่การถ่ายภาพบุคคล ที่เข้าใจมนุษย์แม้ว่าคะแนนภาพนิ่งจะไม่ใช่ที่หนึ่ง แต่มันมีสีผิวที่สวยงาม และเป็นธรรมชาติอย่างน่าทึ่ง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผู้ใช้สัมผัสได้จริง ความสม่ำเสมอคือราชากล้อง iPhone 17 Pro มีความไว้ใจได้ Reliability ที่สูง ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของซอฟต์แวร์และ เอ เอส พี ที่ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายสำหรับกล้องที่ต้องรับมือกับสถานการณ์หลากหลาย แม้ว่ามันจะมีคุณภาพดีแล้ว แต่มันก็มีข้อสังเกตที่ต้องพิจารณาด้วย การซูมระยะไกล Extreme Zoom มันอัปเกรดเลนส์ telephoto และมีประสิทธิภาพการซูมที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน แต่เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนคู่แข่งบางรุ่นที่ถูกออกแบบมาเป็น ยานแม่แห่งการซูม ประสิทธิภาพการซูมในระยะสุดปลายก็ยังคงเป็นรองอยู่พูดง่ายๆ คือ Apple เลือกที่จะพัฒนาการซูม ในระยะที่ใช้งานบ่อย ให้มีคุณภาพสูงสุดมากกว่าที่จะแข่งขันในเรื่องกำลังขยายสูงสุด Noise ในสภาพแสงคอนทราสต์จัดมันเป็นข้อสังเกตสำหรับคนที่พิจารณาไฟล์ภาพอย่างละเอียดมากๆ มันมีจุดรบกวน Noise ให้เห็นอยู่บ้างใน ส่วนเงาที่มืดที่สุดของภาพหรือวิดีโอแต่สำหรับผู้ใช้งานทั่วไป อาจไม่ได้สังเกตเห็นในการใช้งานปกติ ความสำเร็จที่เกินคาดของกล้อง iPhone 17 Pro ในสายตา DxOMark ไม่ใช่การเอาชนะคู่แข่งด้วยตัวเลขสเปคแต่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์โดยการสร้างมาตรฐานใหม่ ในด้านวิดีโอที่คู่แข่งต้องไล่ตาม และการยกระดับ ความฉลาด ของกล้องที่ทำให้ทุกการกดชัตเตอร์เต็มไปด้วยความน่าเชื่อถือ และผลลัพธ์ที่สวยงามอย่างเป็นธรรมชาติแล้วคุณว่าอย่างไรกัน